สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Mad Father กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราได้หกล้ม ทำไมล่ะ อยู่ดีๆก็มีอะไรเหมือนจับขาฉัน เฮ้ยเฮียเฮียแล้วเฮีย โอ้เฮียเฮีย โอเคหลังจากที่เราได้โดนดึงขานะครับเราก็จะทำการลงไปชั้นใต้ดิน ไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ ตอนแรกเราจะบอกว่าเราอยู่ที่ไหนวะ เราเพิ่งได้ mini chainsaw มา แล้วเราก็จะทำการถือ เบน เขาบอกว่าสามารถทำลายของได้ กูไม่เห็นทำเหี้ยอะไรได้เลย กดใช้ในห้องนี้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคกูกำลังจะลองอะไรที่กูไม่ควรลองนะครับ โอเคไม่เกิดอะไรขึ้น เว้นเว้น เว้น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  กูเชื่อแล้วแหละว่ากูคงฆ่ามอนด้วยนี่ไม่ได้ดูท่าสิเว้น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  เว้นเว้นเว้น เว้นเว้น โอเคมันน่ารักมากเลย มันน่ารักเกินไปแล้วนะ เว้นเว้นเว้น เว้นเว้น อายะเดอะแวนนะครับโอเค อยู่ดีๆกูก็โดนดึงขาได้แล้วตอนนี้กูก็มี mini chainsaw ทำไม แต่เฮีย อุ้ย อ้าวได้ gem ฟรีด้วยเว้ยโอเค อุ้ย โอ้ yes man เดี๋ยวเหอะมึงเว้นเว้นเว้น ไปกู เดี๋ยว ตอนนี้กูกำลังปฏิบัติการล่าหาเจมอยู่นะครับ ถังไม่แตกฮะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว เอาเมาส์ไปก่อนขอโทษครับ บ้านนี้ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่น่ากลัวเลย มันน่ากลัวละ The old man mumbles to himself เขาพูดกับตัวเอง เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำตามที่บอก และยัง She's even crazier than the doctor. เธอน่ะบ้ายิ่งกว่า เธอคนนั้นน่ะบ้ายิ่งกว่าหมออีก เอ้ย ฉันจะแคร์ทำไม โอเค กูแม่ง ได้เจมกี่อันแล้ววะ10โอเค Oh my god นี่ข้างนอกแล้วหรือ A big drum taller than Aya looks very rusty. มันเป็นถังขนาดใหญ่ กูว่ามันต้องมีกิ้งมาหากูแน่ๆ โอเค I don't like this. มันเป็นเสียงของอายะไม่ใช่เหรอ อ้าว Hey girl. ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เขาน่ะเอาตาฉันไป Maybe ฉันมีตาอยู่ตรงนี้บ้างอะ คู่นี้ของเธอหรือเปล่า เธอคงไม่ได้ยินอะไรฉัน ฉันจะเอาให้เด็กผู้หญิงคนนั้นอย่างไร เปิดไม่ได้ ประตูน่ะมันหนามาก Fuck. Oh god. ขวดไวน์ ฉันรู้สึกว่าห้องนี้ไม่ปลอดภัยเหลือเกิน ฉันว่ามาเรียมันต้องเป็นตัวร้ายแน่ๆจากไดอะล็อกที่ คนแก่คนนั้นพูด ฮึ ฉันตาฝาดไปเองใช่ไหม เปิดประตู นี่มันที่ไหนเนี่ย ฮะนี่มันห้องที่สโนว์บอล มุดเข้าไปนี่เอง Oh no คุณหมาไปแล้ว หมายความว่า หมาแม่งอาจจะอยู่แถวไหนก็ได้ใช่ไหม โอ้ชิตชิตกลัวกลัว ว้าวโอเคกูไปแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้กูแว้นๆไม่ได้ เพราะงั้นห้องนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งโอเค What do I do now? ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะตันแล้วแหละ เดี๋ยวสิ มันต้องมีอย่างอื่นสิ อาหารแช่แข็งเหรอ ไม่สิ อาหารที่แบบ อาหารเก็บ ถนอม อาหารที่ถนอมแล้ว อะไรประมาณนั้นแหละ ตู้เย็นโดนคุยเละหมด โอเคครับ โอ้ มันซอมบี้ Too many zombies โอเค กูกลับมาเลือดเต็มอยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ น้องก้อนหิมะไม่ตามกูไปแล้วเฮ้ย นี่คือ อ๋อ มีแต่ขยะ โอเค เราจะทำการเดินวนรอบบ้านก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ มีห้องไหนที่กูยังไม่ได้เข้าอีกปะ Toilet maybe คือด้วยความที่กูรู้ว่าเกมเนี้ย มันเขาเรียกไง มันไม่ได้แบบ one hit KO อ่ะ กูเลยให้ความรู้สึกแบบว่า น่ากลัวน้อยลง พอรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้เยอะมากกว่าเกมอื่นๆเงียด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 คือด้วยความที่มันไม่ได้โดนทีเดียวตายอย่างเงี้ย แล้วแบบมีการกดปุ่ม Z สวนได้ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเกมนี้ง่ายกว่าเกมอื่น แต่ถามว่าความกลัวนั้นต่างกันไหม ก็ไม่ต่างเท่าไหร่ <laughs> นะ ฟากชั้นใต้ดินก็ยังคงมืดเหมือนเคย ไม่มีเชือกแถวนี้เลยหรือผมเดินวนรอบบ้านแล้วนี่ คุณลุงคะ ขอยืมหนวดไปโยนลูกตาให้เขาหน่อยได้ไหม ในห้องนี้มันต้องมีอะไรสินะ เอ้ย What the fuck Dude โอเค รอผมแป๊บหนึ่งนะ โอเค ผมว่าผมพลาดอะไรไปบางอย่าง มันเป็นห้องน้ำนั้นจริงๆด้วย แต่ฉันก็ไม่มีกุญแจนั้นนี่ เดี๋ยวอีกทีนะ ฮ่า I will try. ฉันนอนไปทางนี้ดีกว่า แว้นๆอะไรในนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ หรือกูแว้นๆไปแล้ววะ กูจำไม่ได้แล้วนะเนี่ย โอ้ยช่างแม่ง ห้องน้ำ no เออ no ห้องน้ำอยู่ไหนวะ อ๋อ ประตูปีกซ้าย No.
วิ่งวิ่ง บุ้งบิงบิงบุ้งบุ้งบิง ปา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 ฉันต้องไปตักน้ำที่ไหน บอกฉันที โอเค it's not working. Use the wood bucket at the water. What? Where is the... Oh! Fuck me. Got some water. ความเหี้ยมันจะเริ่มจากตรงนี้หรือเปล่า Yep. โอเค โยนไปเลย โยนไปเลย เอาอย่างนั้นเลย ตาแตกกูไม่รู้ โอ้ no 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 zombie Do not do that zombie โห ถ้าเกิดกูไม่ได้ไกด์หน่อย กูคงไม่รู้เรื่องอะจริงจัง กูรู้แค่ว่ากูได้เจมมา10แล้ว She's fainted. มาดูกันซิว่าใครจะเป็นคนที่เหี้ยที่สุดในเกมนี้ระหว่างอายะกับมาเรีย มันต้องมี something wrong อ่ะ กับ2 character เนี้ย กูว่าคุณแม่ไม่น่าใช่ Hello girl ฉันเจอตาของฉันแล้ว Yeah. Hello มึงจะไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ โอ้โห ตามึงสวยมาก มึงใส่เข้าไปได้ยังไงเนี่ย อย่าหัวเราะอย่างนี้สิ ฉันกลัว ขอบคุณ ปุ้งปิ้ง ได้เจม เปิดประตู เก็บไม่ได้แล้ว ก็ได้ ก็ได้ Final Boss ยัง มีใต้ดินอีกเหรอ ฮะ ฉันเพิ่งลงบันไดไปไม่ใช่เหรอ จริงด้วยแหละเธอ เอ้ย สวัสดี หืม จุดจุดเธอเป็นคนที่ทำให้ฉันไปต่อไม่ได้หรือเปล่า ใช่ ฉันจะต้องไปช่วยพ่อของฉัน ปล่อยฉันไปนะ ฉันจะต้องทำยังไงที่จะทำให้คุณปล่อยฉันไป ฮะ ไปด้วยเหรอ คุณตามฉันมาทำไม คุณอยากกลับบ้านเหรอ คุณอยากออกไปข้างนอกเหรอ ฉันต้องพาคุณไปไหนวะ คุณอยากออกไปข้างนอก คุณอยากออกไปข้างนอก ไปทางนี้ไม่ได้ นี่ไงมาข้างนอกแล้ว What? What? ฮะ ที่นี่ อีจุดจุดจุดนี้ ฮะ ฉัน นี่มันไม่ใช่ชุดของเด็กผู้หญิงคนนั้นนี่ เกิดอะไรขึ้น โอเค โอเค กูต้องเดินออกเองใช่ไหม พ่อ อยู่นิ่งๆ ไม่ได้หรือไง ชิบหายแล้วนี่คัดซีนหรือกูต้องวิ่งเองเนี่ย ฉันพูดอะไรไม่ได้ฉันอยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้ อะ Oh no พ่อโดน zoom in เป็นพิกเซลเลย เออ ก็เฮียแล้วพูดจริงปะเนี่ย ฉันสลบไป ฉันหน้าโมเอะขึ้น เธออยู่ไหน Oh no girl มันควรจะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย คุณได้ออกไปข้างนอกแล้วแล้วคุณก็ตายแล้ว แล้วฉันก็ลงมาแล้ว มีเพลงแล้ว ก็เจม ได้เจม เขายืนนิ่งๆแล้ว อุ้ย ทะลุกำแพงได้ด้วย ขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะ It's locked แต่เพลงอย่างนี้กูไม่อยากได้เลยจริงจัง ปื๊ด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  ดื้อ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  Hello อู้ เฮ้ย พ่อน่ะอ่านนี่ตลอดเลย มีภาพอะไรไม่รู้ที่ฉันไม่อยากดู มีรอยตีนใหม่ ไม่ อีกระต่ายพวกนี้ ดูเหมือนก้อนหิมะเลย ฉันไม่อยากมอง ฉันไม่อยากมอง Forceps เอาที่หนีบมาทำไม เอามาทำไม ตื้อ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  โอเค เราจะพักกันไว้แค่นี้ก่อนที่ห้องนี้แล้วกันนะครับ ไลค์เพื่อติดแชร์ถ้าชอบแล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ